สวัสดีครับ นี่คือวุ่นวายสตอรี่นิวนะฮะในขณะนี้นะครับข้าวเจ้าหมากวนตีนได้ถูกเนรเทศออกนอกบ้านไปที่เรียบร้อยเฮ้ยจะพูดอย่างนั้นมันก็ไม่ใช่นะครับตอนนี้ข้าวเจ้าหมากวนตีนเซเลบอันดับหนึ่งของหมาแห่งประเทศไทยนะครับถึงว่าตอนนี้อาจจะมีหลายๆช่องขึ้นมาแทนแต่ว่าก็ยังเคยเป็นอันดับหนึ่งนะฮะของประเทศไทยใครที่ไม่รู้จักข้าวเจ้าหมากวนตีนก็
นอนนี่
อาจจะไม่รู้จักอะไรครับแต่ที่ใครที่รู้จักก็อยากจะบอกว่านี่คือข้าวเจ้าหมากวนตีนนะฮะนั่นแหละครับตอนนี้นะครับข้าวเจ้าหมากวนตีนนะครับได้ถูกเนรเทศออกมาอยู่นอกบ้านนะครับเหตุผลเพราะว่าข้าวเจ้าหมากวนตีนนั้นไม่สามารถอยู่ร่วมกับตัวอื่นได้พ่อมันก็ไม่เอาผมก็ไม่เอาคุณยายก็ไม่เอานะฮะเรามีเหตุผลนะครับ
บ่แม่นบ่เอามันบ่เอาเฮา
ยังก็
มันบ่เอาเฮา
อย่างที่ผมบอกนะครับอย่างที่คุณยายพูดไปเมื่อกี้เหมือนกันก็ถูกนะครับว่ามันไม่เอาเรานะครับอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าทำไมเขาต้องออกมาอยู่นอกบ้านสาเหตุหลักๆเลยนะครับมาจากว่าน้องข้าวเจ้าเนี่ยครับ ไม่สามารถอยู่ร่วมกับฝูงได้เนื่องจากว่าเขาจะกระวนกระวายขอตะกุยออกอย่างเดียวนะครับทำให้ตัวอื่นก็ไม่ได้นอนนะครับแล้วพอมานอนกับคนนะครับพี่ๆอย่างที่มานอนกับผมใช่ไหมเขาก็จะขอออกจากห้องทุกๆ30นาทีทุกๆ1ชั่วโมงทั้งคืนออกทั้งคืนไม่รู้ออกไปทำอะไรนะครับแล้วก็เอาไปให้คุณพ่อเขานะครับคือไปเอาไปให้แบ่งแบงนั่นเองคุณแบ่งแบงก็เจอปัญหาเหมือนกับณัฐพลเจอนะครับพี่ๆช่องข้าวเจ้าก็ยังเจอปัญหาเหมือนวุ่นวายสตอรี่เจอนะครับก็คือน้องข้าวเจ้าไม่อยู่ในห้องนะครับพี่ๆคือนอนได้แป๊บนึงเดี๋ยวกันอ้าว
คนก็บ่ได้นอนเดี๋ยวนี้
ขอออกนั่นเองนะครับจึงทำให้แบงก์ก็รู้สึกว่าเฮ้ยกูก็ไม่ได้นอนเลยแทนที่กูจะได้พักผ่อนไอ้ข้าวเจ้ามันก็ไม่ยอมนอนเดี๋ยวแป๊บๆก็ขอออกแล้วก็ขอเข้าเดี๋ยวก็ขอเข้าแล้วก็ขอออกก็เลยบอกว่างั้นข้าวเจ้าก็ไปนอนข้างนอกกับข้าวเหนียวข้าวสวยข้าวสากแต่ข้าวเหนียวข้าวสวยข้าวสากก็ไม่ได้นอนอีกเพราะข้าวเจ้าไม่ยอมนอนนะดื้อนะครับแล้วเราก็เลยไปให้นอนกับคุณยายนะครับคุณยายก็ไม่เอาอีกนะครับทุกคนเพราะว่า เนี่ยเมื่อกี้ให้นอนในห้องกับคุณยายนะครับแต่ว่าเขาขอออกนะฮะเนี่ยขอออกแล้วพอเอาเข้าห้องแบงค์แบงค์ก็ไม่ให้นอนด้วยนะครับเพราะว่าเข้าไปแป๊บเดียวก็ขอออกนะครับเพราะว่าน้องเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรนะครับดื้อไม่ยอมนอนนะครับเดี๋ยวเอะอะขอออกเอะอะขอออกใครที่เลี้ยงน้องหมาแล้วมีปัญหาแบบนี้สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมน้องเอะอะก็อยากขอออกเอะอะก็อยากขอออกนะครับเพราะงั้นเราจึงแก้ปัญหาด้วยการที่เอาน้องมานอนข้างนอกคนเดียวนะครับกับกรงกับเพื่อนกับฝูงก็ไม่ได้นอนนะฮะเนี่ยน้องก็จะต้องนอนอย่างนี้กับพัดลมหนึ่งตัวน้ำนะครับ
มันรู้จักแล้ว
รู้จักเราบอกว่าต้องนอน แม่พูดซิว่าเมื่อกี้เอาเข้าไปนอนแล้วในบ้าน
เอาไปแล้วมันก็ขอออกขอออกสองเที่ยวละ
บอท่านในหอดหานะที่จอย
แมน นอนตรงนั้นเลยลูกอยากไปเที่ยวไหนก็ไปได้
อยากไปไหนก็ไปได้
เออ
โอเค
เนาะ
หรืออาจจะเป็นเพราะว่าที่ข้าวเจ้าไม่ชอบอยู่ในกรงนะครับเพราะว่าขี้เกียจมีปัญหากับข้าวเหนียวเพราะข้าวเหนียวก็ทำตัวน่าเบื่อเช่นกันนะครับข้าวเจ้าเลยไม่อยากอยู่กับฝูงแต่ในขณะที่ออกมาจากฝูงแล้วมาอยู่กับเจ้าของนั่นเองนะฮะก็ยังสามารถขออภัยครับ
ออกมาจากข้าวเหนียวก็กินอยู่แต่ว่าเฮาเอานอนมันก็บ่ยอมนอนนำเฮาคือเก่า บ่กันนี่ แก่แล้วเริ่มงี่เง่า
พี่ๆคนไหนที่เลี้ยงไซบีเรียนฮัสกี้นะฮะแล้วก็มีปัญหาน้องหมาขอออกจากห้องเดี๋ยวก็ขอเข้าเดี๋ยวก็ขอออกตลอดเวลาแบบนี้สามารถแจ้งกันได้นะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าปัญหาคืออะไรนะครับหรือว่าน้องอินดี้น้องสันโดษหรือว่าน้องแก่แล้วน้องมีอาการแบบว่าออฟฟิศซินโดรมออฟฟิศซินโดรมไม่มีนะสิเนาะหมาคงไม่เป็นออฟฟิศซินโดรมมันเพราะว่าไม่ได้ทำงานออฟฟิศหรือว่าน้องแบบมีอาการอยากเข้าอยากออกแบบนี้มันเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับวุ่นวายสตอรี่นิวส์ก็นำรายงานสดจากอาการเบื้องต้นของข้าวเจ้าหมากวนตีนวัย4 ขวบครึ่งเกือบ5 ปีนะครับพี่ๆมาพี่ๆได้ทราบกันนะครับเพราะว่าตอนนี้น้องมีอาการค่อนข้างไม่ดีเดี๋ยวขอเข้าขอออกนะครับหรือน้องอาจจะป่วยเป็นหมาขี้มึน กูนินทามึงอยู่มึงไม่ต้องมานั่ง นะฮะพี่ๆอย่างที่ได้พูดไปนะครับว่าน้องมีอาการแบบนี้แล้วก็ถามว่าเอ้าทำไมไม่ให้นอนกับเก่งก็อย่างที่บอกไปอีกนอนเหมือนเดิมแหละครับว่าผมก็ไม่สามารถให้นอนได้นะครับเพราะว่าหลังจากที่เข้าไปแล้วประมาณ30นาทีเขาก็จะขอออกนะครับแล้วก็เอาเข้าไปอีกนะฮะอีกแป๊บหนึ่งเขาก็จะขอออกทั้งคืนครับทำให้เราไม่ได้นอนนะครับพี่ๆบางทีอ่ะเรานอนไปอย่างเงี้ยเที่ยงคืนขอออกเราเอาเข้าตีหนึ่งขอออกอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้าก็ไม่นอนนี่แล้วก็เราก็เลยได้เอาไปเข้าไว้กับกรงกับฝูงเขานะครับแต่ว่าปัญหาก็คือมันก็ไปรบกวนตัวอื่นก็คือขอออกทั้งคืนเห่าทั้งคืนนะครับจึงทำให้ยายบอกว่าปล่อยออกมาเถอะก็คืออย่างที่เห็นนะครับว่าน้องก็ตอนนี้ไม่มีสังคมแล้วนะสันโดษนะครับพี่ๆไปละสำหรับวันนี้ขอจบรายงานการเล่าเรื่องนะครับการรายงานข่าวจากวุ่นวายสตอรี่นิว เกี่ยวกับคุณข้าวเจ้าหมากวนตีนเพียงเท่านี้นะครับเพราะตอนนี้น้องก็เดี๋ยวเราตามไปดูฝั่งนู้นดีกว่าว่าน้องเดินไปไหนนะครับเพราะว่าตอนนี้อาการน้องค่อนข้างจะไม่ปกตินะครับพี่ๆแต่ว่าคิดว่าน้องคงไม่ป่วยนะครับเพราะน้องมีสุขภาพที่แข็งแรงอยู่นะฮะตอนนี้เรากำลังเดินเข้าหลังบ้านนะครับเพื่อไปสอดส่องอาการของน้องข้าวเจ้าหมากวนตีนนะครับดูซิว่าหลังจากที่น้องเดินอ้อมไปหลังบ้านแล้วหรือว่าน้องอยากจะเข้ากรงกันแน่โอ้ย น้องเดินไปที่กรงว่ะพี่ๆเดี๋ยวเราต้องเดินไปสำรวจแล้วก็เดินไปพูดคุยกับเขาหน่อยว่าตอนนี้ความต้องการของเขานะฮะเขามีความต้องการยังไงบ้างนะฮะเห็นไหม เดี๋ยวเราเดินไปดูดีกว่าว่าตอนนี้เซเลบของเรามีความต้องการยังไงบ้างหรือเขาอาจจะต้องการเข้ากรงก็ได้นะครับเนี่ยคุณข้าวเจ้ากำลังเดินอยู่คุณข้าวเจ้าครับไม่ทราบว่าคุณข้าวเจ้าต้องการจะเข้ากรงหรือเปล่าถ้าคุณข้าวเจ้าต้องการเข้ากรงคุณข้าวเจ้าเดินมาทางนี้นะฮะ คุณข้าวเจ้าเดินมาทางนี้ ลูกชายเขาก็รออยู่เข้าใจแล้วฮะเขาอาจจะเบื่อลูกชายเขานั่นเองคุณข้าวเจ้าเดี๋ยวเราเปิดกรงให้คุณข้าวเจ้าก่อน เชิญเลยครับคุณข้าวเจ้าเชิญเลยครับโอเค คุณข้าวเจ้าเข้ากรงแล้วนะฮะต่อไปนี้ถ้าคุณข้าวเจ้าสันโดษจริงว่ะ นู่นน่ะไปนู่นแล้วนู่นน่ะ ไปละไปละ ก็ตอนนี้คุณข้าวเจ้าได้เข้ากรงเรียบร้อยนะครับพี่ๆก็ถ้าเกิดคุณข้าวเจ้าร้องอีกเราก็คงไม่ปล่อยคุณข้าวเจ้าออกมาคงให้นอนกับฝูงของเขานะครับสำหรับวุ่นวายสตอรี่นิวส์ค่ำคืนนี้นะครับขอตัวลาไปแล้วนะครับ พี่ๆท่านใดที่ชอบการรายงานข่าวแบบมั่วซั่วตัวเหลงแบบนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้วุ่นวายสตอรี่แล้วก็เป็นกำลังใจให้ข้าวเจ้าข้าวสากข้าวเหนียวที่แบบนี้ขี้กระโปงนะครับหมาถังแก๊สนะครับแล้วก็ข้าวสวยนอนแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้วุ่นวายสตอรี่แล้วกลับมาเจอกันใหม่ใน EP หน้า เดี๋ยวปิดกล้องให้หน่อยเดี๋ยวปิดกล้องให้หน่อย bye bye หน่อย bye bye ครับสวัสดีครับ ได้บอกนอนมาเนาะมึงนอย่างวนอยู่หันละ ไอ้ไข่ดำ